เรื่องเปิดหัววันนี้ครับ ชื่อเรื่องว่าเด็กที่เคยพบเจอ ย้อนกลับไปประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน มันเป็นเวลากลางคืนของคืนหนึ่งแล้วกัน ที่จู่ๆตัวของผู้เล่าเนี่ยเขาดันหิวขึ้นมา ก็เลยไปต้มอุด้งสำเร็จรูปอุด้งถ้วยอะเนาะ จังหวะที่กำลังต้มไป แล้วก็นั่งกินอยู่ในห้องนอน นั่งนั่งกินกินซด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 อยู่ ก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ ก็เลยกวาดสายตามองหาว่าทิศทางที่สายตาจับจ้องมาที่เขา มันอยู่ตรงไหนกัน จนไปสะดุดอยู่ช่องว่างช่องว่างหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างตู้เสื้อผ้า ให้อธิบายก็คือเวลาตู้เสื้อผ้าปิดอย่างเงี้ยมันก็จะสนิทใช่ป่ะ แต่พอเวลาเปิดมันก็จะเกิดช่องว่างตรงกลางที่มันจะมืดๆใช่ไหม ตรงช่องว่างตู้เสื้อผ้ามันมันมีบางอย่างยื่นออกมาจากตรงนั้นเว้ย ไอ้สิ่งที่ยื่นก็คือหน้าของเด็กคนหนึ่งที่เหมือนชะเง้อโผล่มาจากช่องว่างอย่างเงี้ย แล้วก็จ้องมาที่ทางตัวของผู้เล่าเว้ย แล้วก็ยิ้มให้ วินาทีที่ตัวผู้เล่าเขาเห็นหน้าเด็กเขาช็อกตัวแข็งทื่อเลยเว้ย ขนลุกซู่รู้สึกเหมือนถูกตึงด้วยอาการผีอำอย่างนั้นนะไม่สามารถขยับได้ ไม่สามารถหลบสายตาได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเว้ย ได้แต่นั่งจ้องอยู่อย่างนั้นนะเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที จนผ่านไปสักพักหนึ่ง อยู่ดีๆมันมีความรู้สึกหนึ่งแวบเข้ามาในหัว เป็นความรู้สึกว่าทำไมรู้สึกเหมือนเคยเห็นหน้าเด็กคนนี้มาก่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่ทันจะได้คืนสติหรือคิดออกว่าเคยเห็นหน้านี้ที่ไหนมาก่อน ประตูตู้ก็ปิดตึมแล้วก็หายไป ทุกอย่างหายไปเงียบสงบเหมือนเดิม พอทุกอย่างมันหายไปมันเงียบสงบเหมือนเดิม เขาก็เหมือนฟื้นคืนสติกลับมามีแรงมีอะไรที่พอจะลุกขึ้นไปดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตัวของผู้เล่าเนี่ยก็ลุกขึ้นไปที่ตู้ทันทีเลยเว้ย แล้วก็เปิดตู้ฟึบก็กลายเป็นว่าตู้เสื้อผ้าปกติ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติหรือแปลกไปเลย ตัวของผู้เล่าก็เลยนั่งคิดว่าเคยเห็นไอ้เด็กคนเนี้ยที่ไหนวะ แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก สุดท้ายก็เลยหลับไป เช้าวันต่อมา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความฝันหรือเพราะอะไรก็ตามแต่แบบเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะนะเขาตื่นมาเขานึกออกเว้ยว่าเด็กคนนั้นนะคือใคร มันอาจจะฟังดูแปลกนะ แต่เด็กคนนั้นนะคือเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเคยเล่นด้วยตอนเด็กเว้ย แต่เพื่อนคนเนี้ยหรือเด็กคนเนี้ยไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากตัวผู้เล่าคนเดียว จะเรียกว่าเพื่อนในจินตนาการก็ไม่มั่นใจ จะเรียกว่าเพื่อนจริงๆก็ไม่มั่นใจ แต่เขาคือเพื่อนคนหนึ่งแล้วกัน ย้อนกลับไปตอนเด็กๆ ตัวผู้เล่าอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเล่นเลยแม้แต่คนเดียว ก็คือเขาไม่ได้บอกนะว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาบอกแค่ว่ามันเหตุผลบางอย่างทำให้เขาเป็นคนไม่มีเพื่อนเล่นเลย แต่มันจะมีอยู่เด็กคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายอายุเยอะกว่าเขาเล็กน้อย จะคอยเป็นเพื่อนเล่นให้แก่ตัวผู้เล่าเสมอๆเว้ย จนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาสองคนได้ไปวิ่งเล่นกัน ตรงบริเวณภูเขาเล็กๆ ใกล้ๆกับหมู่บ้าน มันเป็นวันหยุดช่วงฤดูร้อน คือตอนนั้นน่ะ พวกเขาไปวิ่งเล่นกันที่ภูเขาที่ว่า แล้วมันมีศาลเจ้าศาลเจ้าหนึ่งซึ่งต้องห่างออกไปจากภูเขาเล็กน้อย ถ้าจะไปดูก็คือต้องต้องเดินทางไปอีกเลยจากภูเขาแล้วที่ไกลหมู่บ้านมานิดนึงแล้วก็ต้องเลยไปอีกเพื่อจะไปศาลเจ้าศาลเจ้านั้น ทั้งสองคนคุยเล่นกันว่าอยากจะไปศาลเจ้านั้น เพราะว่าไอ้ตัวเพื่อนเขาที่เป็นผู้ชายบอกว่ามีอะไรบางอย่างสนุกสนุกให้ดู ถ้าอยากไปก็ตามมา ก็กลายเป็นว่าตัวผู้เล่าก็ตามไอ้เด็กคนเนี้ยไป พอไป เดินทางออกจากตรงภูเขาที่เขาเล่นกันเป็นประจำไปถึงศาลเจ้าใช่ปะพอไปถึงศาลเจ้าก็เห็นว่าเป็นศาลเจ้าปกติทั่วไปนั่นแหละแต่ด้านข้างศาลเจ้ามันดันมีประตูเล็กๆอยู่ประตูประตูหนึ่งแล้วกันที่เป็นประตูบานพับไม้ที่ติดอยู่กับตัวศาลเจ้าเลยซึ่งดูจากตำแหน่งแล้วมันไม่ควรจะมีประตูศาลเจ้าประตูแบบประตูบานพับอยู่ตรงเนี้ยนึกภาพศาลเจ้าญี่ปุ่นที่มันจะเป็นแบบบานเปิดมีจุดไหว้มีอะไรเงี้ยดันมีประตูไม้อยู่ด้านข้างซึ่งมันแปลกมากๆเว้ยแต่ตัวของเพื่อนเขาที่เป็นเด็กผู้ชายคนนั้นอ่ะก็ไปที่ประตูนั้นเว้ยแล้วก็เปิดประตูออกเนี่ยแบบเปิดเปิดเปิดดึงประตูออกแล้วก็เอาหน้าเข้าไปเนี่ยแล้วก็เหมือนหัวเราะยิ้มมีความสุขเว้ยตัวของผู้เล่าเห็นก็เลยถามว่านายกำลังดูอะไรอยู่หรอตัวของเด็กผู้ชายหันกลับมาถามตัวผู้เล่าว่าอยากดูไหมล่ะตัวของผู้เล่าก็บอกอยากสิอยากดูเด็กคนนั้นหัวเราะเว้ยแล้วบอกว่าไม่ให้ดูหรอกแล้วก็ปิดประตูเหมือนแบบไม่ให้อยู่ไม่ให้ดูจริงๆอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้เก้งเล่นแล้วปล่อยให้ดูทีหลังคือไม่ให้ดูเว้ยตัวผู้เล่าเขาก็เลยงอนโกรธเหมือนรู้สึกแบบโดนหลอกขายฝันน่ะให้เดินทางมาตั้งไกลแต่พอมาเจอของน่าสนใจแล้วกลับไม่ให้ดูก็เลยงอนงอแงเลยเว้ยโกรธร้องไห้กลับบ้านเลยพอเข้าใจปะคนคนหนึ่งที่มันถูกขายฝันว่าจะได้ดูอะไรเจ๋งๆแต่พอมาถึงจริงแล้วมันไม่ได้ดูมันก็โกรธมากเว้ยแล้วมันก็แค้นจนพอหลังจากร้องไห้กลับบ้านอะไรไปก็นอนวันต่อมาด้วยความแค้นความอยากรู้อยากเห็นความอะไรเงี้ยตัดสินใจตัวผู้เล่านะตัดสินใจที่จะไปยังศาลเจ้านั่นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวเนี้ยไปคนเดียวอย่างที่บอกมันเดินทางไกลมากแต่ว่าความแค้นมันทำให้แรงขับเคลื่อนมันไปถึงตรงนั้นได้ตัวของผู้เล่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการเดินทางไปถึงที่ศาลเจ้านั้นพอไปถึงศาลเจ้าที่แรกที่เขาจะไปไม่ใช่การไหว้ศาลเจ้าหรือการเดินเล่นหรืออะไรเลยไปที่ประตูนั้นแบบทันทีเลยเว้ยตัวของผู้เล่าไปถึงก็ทำการเปิดไอ้ประตูนั้นนะเปิดฟึบออกมาเลยวันนี้จะได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่อยู่ภายในตู้คืออะไรแต่พอเปิดออกมาสิ่งที่เขาเจอก็คือห้องธรรมดาธรรมดาห้องหนึ่งเว้ยที่มีเด็กผู้ชายคนนั้นนะที่เป็นเพื่อนเขาอะนะนอนอ่านการ์ตูนอยู่ข้างในและสิ่งที่เด็กผู้ชายคนนั้นทำก็คือยกมือเงี้ยโย่แค่นี้เลยตัวของผู้เล่าตกใจปิดประตูวิ่งหนีเหมือนมันผิดคาดเหมือนรู้สึกเหมือนโดนจับได้แล้วเหมือนเราเป็นคนแบบขี้โกงอะไรอย่างเงี้ยวิ่งหนีเว้ยวิ่งหนีไปไกลเลยจนกว่าตั้งสติได้และกลับมายังที่ประตูนั้นอีกครั้งหนึ่งอะที่ศาลเจ้ากลับกลายเป็นว่าประตูบานนั้นที่เขาเปิดและเจอเพื่อนเขาอยู่ข้างในหายไปแล้วเว้ยศาลเจ้าเป็นแค่ศาลเจ้าธรรมดาไม่มีประตูไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ตัวผู้เล่านึกออกเว้ยพอเขานึกออกแบบเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมัน flashback กลับมาเลยเว้ยเขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอเด็กคนนั้นเปิดประตูเข้ามาและยิ้มคืออะไรจบเข้าใจปะเข้าใจเรื่องนี้ไหมมันอาจจะฟังงงๆนิดนึงนะหรือก็คือว่าประตูศาลเจ้านั้นนะมันดันเชื่อมต่อกับประตูตู้เสื้อผ้าของห้องนอนตัวเขาในอนาคตแล้วตัวของเด็กผู้ชายคนนั้นนะก็คือครั้งแรกที่ชะโงกหน้าเข้ามาดูและเห็นเป็นตัวผู้เล่ากำลังนอนอยู่แล้วเขายิ้มให้อ่ะก็คือเหมือนว่าเด็กคนนั้นได้เป็นผี ได้เห็นตัวผู้เล่าในอนาคตที่โตมาเป็นแบบผู้ใหญ่อย่างสมบูรณ์แล้วก็เลยยิ้มให้เว้ย และถ้าเขาจะให้ตัวของเขาที่เป็นเด็ก ตัวผู้เล่าที่เป็นเด็กมาเห็นตัวเองที่เป็นผู้ใหญ่มันอาจจะช็อกเขาเลยไม่ให้ดู แต่พอครั้งที่สองที่ตัวคนนั้นมาแอบดูเอง มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ตัวของผู้เล่าไม่อยู่หรืออะไรก็ตามแต่ ไอตัวผีเด็กผีเด็กผู้ชายอ่ะก็เลยเข้ามาอยู่ในห้องเว้ยแล้วก็ทักทายแทนอะไรอย่างนี้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้